ความรักอันมั่นคงขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงดำรงอยู่เป็นนิจ ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงเชื่อและไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า ว่าพระองค์จะทรงประทานสิ่งดีมากมายแก่คนของพระองค์ และข้าพระองค์มั่นใจในเส้นทางนี้พระองค์เจ้าข้าที่พระองค์จะทรงนำข้าพระองค์แต่ละย่างก้าวไปอย่างมั่นคงและแข็งแรง ขอบคุณในความรัก ขอบคุณในความดี ขอบคุณในพระเมตตา ที่พระองค์ทรงมีต่อเราทั้งหลาย
เราเป็นพระเจ้า เราเป็นราชาผู้ชอบธรรม เราเป็นพระเจ้า ที่รักและดีต่อเจ้าทั้งหลาย พระคำของพระเจ้า ขอชูใจเจ้าทั้งหลายในวันนี้ ขอให้ท่านดำรงชีวิต ตราบที่ดวงอาทิตย์คงอยู่ ตราบเท่าดวงจันทร์ ตลอดชาติพันธุ์ ขอท่านเป็นเหมือนฝนที่ตกบนหญ้าที่ตัดแล้ว เหมือนห่าฝนที่รดแผ่นดินโลก พระเจ้าของเรา เราเป็นพระเจ้าที่รักเจ้าทั้งหลาย และเราปกครองเจ้าทั้งหลาย ด้วยความชอบธรรม พระวิญญาณของพระเจ้า ได้หนุนใจผ่านพระคำของพระเจ้าไว้เช่นนี้
ขณะนมัสการพระเจ้านั้น พระเจ้าได้แตะต้องใจ และมีถ้อยคำหนึ่งมายังเราทั้งหลายว่า พระเมตตาของพระเจ้า เป็นพระเมตตา ต่อผู้ที่ยำเกรงพระองค์ ในพระธรรมสดุดี บทที่103ข้อที่11ได้บอกไว้ว่า เพราะฟ้าสูงเหนือแผ่นดินเท่าใด ความรักมั่นคงของพระองค์ ที่มีต่อบรรดาผู้ที่ยำเกรงพระองค์ก็ใหญ่ยิ่งเท่านั้น ตะวันออกไกลจากตะวันตกเท่าใด พระองค์ทรงปลดการละเมิดไปไกลจากเราเท่านั้น บิดาสงสารบุตรของตนฉันใด พระยาเวห์ทรงสงสารคนที่ยำเกรงพระองค์ฉันนั้น เพราะพระองค์เองทรงรู้จักโครงร่างของเรา พระองค์ทรงระลึกว่าเราเป็นแต่ผงคลีดิน ลูกเอ๋ย เอฉะนั้น เราได้ทอดพระเนตรจิตใจของเจ้าทั้งหลาย และเราได้มองถึงส่วนลึกที่สุด เพื่อที่จะให้เจ้าทั้งหลายได้ตระหนัก รับรู้และเข้าใจว่า ความยำเกรงพระเจ้า เป็นบ่อเกิดของทุกสิ่ง เป็นบ่อเกิดของสติปัญญา เป็นบ่อเกิดของความเข้าใจ เป็นบ่อเกิดของการดำเนินชีวิตในโลกภายใต้ดวงอาทิตย์ที่ไม่ จีรังยั่งยืนนี้ และเมื่อเจ้าทั้งหลายมีใจที่ยำเกรง ชีวิตของเจ้าทั้งหลายจะไม่พลาดพลั้งไป เพราะเรารัก เพราะเราปรารถนา และเราจะช่วยกู้ บรรดาผู้ที่รักและยำเกรงเรา เอฉะนั้นจงมีจิตใจที่ยำเกรงเถิด เพราะเราคือพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้าของเจ้าทั้งหลาย เราจะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ เราจะไม่ให้ผู้ที่มีจิตใจยำเกรงเรานั้นต้องเผชิญสิ่งใดเกินกว่าที่เขาจะทนได้ และเราจะเป็นพระเจ้าที่เคียงข้าง และจะคอยประคองเขาไว้ ก็จะได้เห็นสิ่งดีงาม ก็จะได้เห็นสิ่งดี โอ้ ที่ล้ำลึกเกินกว่าที่ใครๆ จะเข้าใจได้ เหตุฉะนั้นจงมีจิตใจยำเกรงพระเจ้าของเจ้าเถิด